ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะมือนี่เนาะค่ะพี่น้องแอดจะโทรสัมผัสเอาแนวทางของแม่บูชาหงส์เนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะว่าคุณแม่เนาะค่ะสิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังจากแม่บูชาหงส์ที่พี่น้องรอคอยกันเนาะค่ะพี่น้องเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ จ้าสวัสดีจ้าแม่บูชาหงส์เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะค่ะก็จะมาขอแนวทางเนาะให้พี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี เนาะแม่เนาะ
เออ
ค่ะ
คือเอา ดีกว่าว่ายังไงศูนย์หาก็บ่ได้อ่านแล้วเอาศูนย์หาอยู่
จ้าแม่
แต่ว่าคุณไม่เพราะว่าศูนย์หานี่กะคิดว่ามันสิบ่ออกว่ามันสิออกงวดหน้าว่าซั่นมัน
จ้า
มันออกมันจะมีอะไรใต้สองมันสิออกศูนย์หาหาศูนย์ว่าซั่นมันละไปออกที่นี่เจ้าของก็เลยซื้อไว้
ค่ะแม่
เออแต่ว่ากันที่เอาที่มันที่มันแน่นอนอยู่บ่ต้องให้มีปัญหาว่างวดนี้ถือว่านี่บ่ถือว่านี่เขาบ่เขาว่านี่รุดบ่รุดบ่เอาเอาแบบบ่ต้องรุดจักงวดซะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่เอาชุดเต็มเลยเนาะแม่เนาะ
แต่มัน เออชุดเต็มสามสิบหกตัวแล้วก็สิตัดให้
ค่ะ ค่ะแม่
แต่ว่าตัดแล้วก็บ่ได้หมายความว่าสิให้เอาสามสิบหกตัวนั้นออกจากในความความคิด
จ้า
ให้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 มันเห็นให้ให้ให้ผู้ที่ซื้อนี่เห็นเลยให้ผู้ที่ฟังนี่เห็น
ค่ะ ค่ะ ให้ข้าเจ้าคัดเอาจ้า
แต่ว่าสิตัดให้ เด้อเริ่มต้น
ให้จ้าแม่ค่ะ
เอาปากกามาเลย
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเริ่มต้นเลยเนาะ
ค่ะแม่
หนึ่งสองสามเดี๋ยวกันนะ
ค่ะ
ล็อกล็อกสองล็อกเก้าท้ายเก้า ท้ายเก้า สาม ท้ายสี่ท้ายห้าเอา เดี๋ยวกันเด้อใจเย็นๆเอาที่มันแน่นอนมันคือตัวสาม
ค่ะแม่
เก้าอ่ะเก้าห้า
ค่ะแม่ เก้าห้านะแม่เนาะ
จาก เก้าหกเก้าหก
เก้าหก
คือล็อกนี่คือคือตอนนี้นี่คือตัดสินแล้วแต่ว่าให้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 มันครบชุดซื่อๆสามสิบหกตัว
ค่ะ
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะแม่
เออแล้วก็แล้วก็เก้า เก้าเก้าแปด
เก้าแปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ห้าศูนย์หกนะแม่
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะแม่ ค่ะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
หนึ่ง ค่ะ
สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์
หนึ่งเก้า ค่ะหนึ่งศูนย์สองหนึ่งแม่นบ่แม่
สองห้า
โอ้สองห้า
สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ เจ็ดสอง
ทีนี้ก็สามได้แล้วยังสามสอง
ได้ได้ได้หนูเขียนสองเก้าแล้วก็สองเก้าแล้วก็อีหยัง สองศูนย์นะแม่นะ
สองศูนย์ค่ะ
ค่ะสองศูนย์ค่ะ
จ้ะ ศูนย์ศูนย์ก็สามห้าถึงสามเก้าแล้วก็สามศูนย์
ค่ะสาม
สามห้าสามห้าถึงสามเก้าแล้วก็สามศูนย์
ค่ะ
สี่ห้าถึงสี่เก้าแล้วก็สี่ศูนย์
สามหก ค่ะ เจ็ด
สามสิบหกตัวทั้งหมด
สาม
อ่า
แปดสามเก้าแล้วก็สามศูนย์แม่นบ่แม่ จ้ะ
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์
ค่ะแล้วก็สี่ห้าแม่นบ่แม่
สี่ห้าสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์
ค่ะ
แล้วทีนี้จะตอบ
หกเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ เจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า แล้วก็สี่ศูนย์นะแม่เนาะ ค่ะ
สี่เก้าแล้วก็ศูนย์
ค่ะ
ตัวเน้นมันเนี่ย
ค่ะแม่
ใน ในในล็อกตามที่หกตัวสำหรับผู้ผู้ที่ให้นี่คือไข่ให้สำหรับใจผู้มักเนาะ
ค่ะแม่
เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสิบห้าจบ
ค่ะเก้าห้าแล้วก็อีหยังก็แม่ <laughs> ลูกฟังว่าทัน
เก้าห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้า
หนึ่งห้าสองห้า สามห้า
สี่ห้าสองห้า เอาแถวบนละท้ายหาเลยไหม
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
มันที่มีเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้า
ค่ะ
ท้ายท้ายหาบน เออเท่านั้นแหละเน้นนั่นแหละคือนั่นแหละคือผู้ที่ว่าอยู่นี่เน้นให้
ค่ะ ค่ะ บนอย่างเดียวแม่นบ่แม่
บนอย่างเดียวล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวกลับ
ค่ะล่างสิเป็นตัวกลับ
บนอย่างเดียวไม่ต้องไปแมน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบนนี่มันเป๊ะเป๊ะบ่ต้องกลับ
ค่ะ ค่ะบนเป๊ะๆเลยเนาะแม่
เออมันออกอยู่ในนี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเลขเบิ้ลมันที่เขาบนอย่างเดียวล่างที่บ่เขาถ้าเลขเบิ้ลมันที่เขาขาเดียวแต่บ่เบิ้ลเนี่ยก็คือเขาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะแม่
อ่านั่นละเน้นไปเลยเน้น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 ไปเลยคือท้ายหา
ค่ะ ก็มีอยู่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าแม่ก็เน้นแค่ สองสี่หก
อ่า
หกหกคู่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้าโอ้สาม สามสิบหกตัวเน้นหกคู่เนาะแม่เน้นคักแล้ว
ยังว่าทุกทุกครั้งจะมีแบบนั้นตลอด
ค่ะ ค่ะแม่
จ้า
ค่ะ
อ่า
ค่ะเน้นคักแล้วเนาะแม่
บ่มีคำว่าพลาดสามสิบหกตัวคันผู้ใดคิดว่าเก่งจะตัดออกแต่ว่าเลขบ่มีทางที่ไปออกตัวอื่นออกในล็อกนี้เลย
ค่ะแม่
บ่มีเทวดาใดยับอยู่ก็แล้วกันล็อกนี้บอกไว้ก่อนออกคือออกออกในเดือนตัวมันออกออกในสามสิบหกตัวนี่ละที่ตัวที่มันออกน่ะ
จ้าแม่ ค่ะแม่ ค่ะเน้นคักแล้วแม่สามสิบหกตัวเน้นหกตัวนี่ถือว่าแน่นอนแล้วแม่เน้นคักสุดๆแล้วค่ะแม่
เออ ใช่ ใช่หาใช่หาบนใช่หาบน
ค่ะถ่ายหาบทเลยเนาะแม่
โอเคเนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะแม่ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะค่ะขอบคุณแม่หลายๆขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะแม่
จ้า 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 จ้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดี
ค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะก็ได้ยินได้ฟังจากแม่บูชาหงส์แล้วเนาะค่ะพี่น้องแนวทางเนาะค่ะเป็นชุดเต็มเนาะค่ะที่แม่ให้มาแล้วแม่คัดเน้นให้พร้อมเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ค่ะชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ชุดเต็มของแม่บูชาหงส์เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะชุดเต็มเลยค่ะเน้นๆคุณแม่เน้นให้อยู่ หกชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่บอกว่าถ้าบ่มักที่แม่ เน้นให้พี่น้อง เอฟ ซี สามารถมักอยู่ในนี่เนาะค่ะสามารถ จับไปเสี่ยงลอตเตอรี่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะชุดเต็มเนาะค่ะแม่บอกว่าไม่เคยพลาดเนาะค่ะแต่อันนี้คุณแม่เน้นให้เนาะค่ะเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า สองห้าสามห้าสี่ห้าเนาะค่ะที่คุณแม่เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสามารถเอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่กันเน้นให้คักแล้วเนาะค่ะ ก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยเนาะค่ะของแม่บูชาหงส์ที่พี่น้องรอคอยทางนั้นเนาะค่ะ ค่ะที่พี่น้องรอคอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้โทร สัมภาษณ์คุณแม่คุณแม่ก็ได้แบ่งปันแนวทางมาให้แล้วเนาะค่ะชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องคุณแม่บอกว่าเอาชุดเต็มไปเลยค่ะแล้วคุณแม่จะเน้นให้หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบที่คุณแม่คัดให้เน้นให้ก็สามารถ เอฟ ซี สามารถคัดเอาในนี้ได้เนาะค่ะมักชอบตัวใดเนาะค่ะจับเสี่ยงลอตเตอรี่เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะคุณแม่ก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในวันที่สิบหกตุลาคมเนาะค่ะสอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางแม่บูชาหงส์ชุดเต็ม คุณแม่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คุณแม่บอกเนาะค่ะ มั่นใจในชุดที่คุณแม่คัดให้นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ หรือว่าบ่มักที่คุณแม่คัดให้คุณแม่ก็บอกให้พี่น้อง คัดเอาในนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะสามารถจับเสี่ยงลอตเตอรี่ได้เลยเนาะค่ะ มาแล้วของแม่บูชาหงส์มาด่วนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะแอดได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในชุดเต็มเนาะค่ะ บนอย่างเดียวคุณแม่บอกบนอย่างเดียวเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บนค่ะ คุณแม่ให้บนเลยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ บนเนาะค่ะ บนบนเนาะค่ะ พี่น้องชัดบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นแรงใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ